สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่บุคคลสำคัญเมืองเกิดโซชาสร้างรูปปั้นเพื่อเป็นเกียรติในฐานะสร้างชื่อเสียง พลเมืองผู้ทรงเกียรติ โอเลกุนาโซชานะครับนายใหญ่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงปลื้มหัวใจพองโตหลังชาวเมืองคริสเตียนซุนบ้านเกิดเมืองนอนของโอเลกุนาโซชาซึ่งพวกเขาได้ลงขันจ้างศิลปินเพื่อปั้นรูปของเขาโดยถือเป็นการให้เกียรติกับนาลูกอมที่สร้างชื่อเสียงให้กับเมืองเมืองนี้ โอเลกุนาโซชานะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับเกียรติอย่างสูงเมื่อประชากรในเมืองคริสเตียนซุนถิ่นกำเนิดของนาลูกอมก็ได้สร้างรูปปั้นให้กับเขาจากการเปิดเผยของที่เดนส์คลับนะฮะซึ่งเป็นสื่อท้องถิ่นของประเทศนอร์เวย์ สำหรับการสร้างรูปปั้นในครั้งนี้ถือเป็นการระดมทุนจากชาวบ้านในเมืองและได้มาประมาณ 53,000 ปอนด์ราว 2.01 ล้านบาทโดยผลงานนี้เป็นฝีมือของศิลปินช่างปั้นที่ชื่อทอเรบิยอนสโคโลโซวิตกับโอเลทรอเดอร์ซึ่งเป็นผลงานชิ้นโบแดงที่มีมูลค่าประมาณ 76,000 ปอนด์ราว 2.88 ล้านบาท ขณะเดียวกันรูปปั้นของโซชาชาวเมืองได้เห็นพ้องต้องกันนะครับว่าต้องการนำเอาไปตั้งไว้ที่บริเวณริมชายหาดฝั่งตะวันตกของเมืองคริสตันซุนนอกจากนี้ในกรณีนี้ก็ยังได้รับเงินบริจาคเกินยอดค่าใช้จ่ายในการปั้นก็จะนำเงินเหล่านี้ไปบริจาคให้กับมูลนิธิกูสเวลูต่อไปนะครับ โดยกุนซือปีศาจแดงนะครับเกิดที่เมืองแห่งนี้ซึ่งมีประชากรประมาณ 24,000 คนและได้มีโอกาสร่วมทีมเคลาเซเนกัล FK ซึ่งเป็นทีมในระดับดิวิชั่น 3 ในวัยเพียงแค่ 7 ขวบเมื่อปี 1980 ก่อนที่โอเลกุนาโซชาจะได้เปิดตัวกับทีมชุดใหญ่ในอายุ 10 ขวบหลังจากนั้นเขาก็ซัดไปถึง 115 ประตูจากการลงเล่น 109 เกมตลอด 4 ปีที่ค้าแข้งและได้โอกาสย้ายไปเล่นกับโมทีมดังในลีกสูงสุดของนอร์เวย์ ตลอด 2 ซีซั่นโซชาซัดไป 41 ประตูจากการลงเล่น 54 แมตช์และผลงานแบบนี้ทำให้ไปเข้าตาของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็เลยตัดสินใจซื้อตัวเขามาร่วมทีมในปี 1996 ก่อนที่เขาจะกลายเป็นสุดยอด super sub ของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและช่วยให้ปีศาจแดงคว้าทริปเปิลแชมป์ในปี 1999 และลงเล่นให้กับทีมจนกระทั่งแขวนสตั๊ด รวมสถิติซัดไปทั้งหมด 126 ประตูจาก 366 แมตช์ที่เล่นให้กับเรดเดวิลกับปีศาจแดง หลังจากที่แขวนเกือกไปแล้วโซชาก็ติดทีมชาตินอร์เวย์ไป 67 เกมใช้เวลาฝึกปรืองานโค้ชอยู่กับทีมสำรองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากนั้นก็ไปลุยงานกับโมและได้โอกาสคุมทัพคาร์ดิฟซิตี้แต่ไม่ประสบความสำเร็จก่อนที่จะกลับไปที่โมอีกครั้งครั้งสุดท้ายก็ได้มาเป็นนายใหญ่ของปีศาจแดงฐานที่โชเซ่มูรินโญ่ในเดือนธันวาคมในปี 2018 ก็มีรูปปั้นเป็นของตัวเองนะครับโอ้โหก็ยินดีด้วยครับสำหรับนาลูกอม คนสำคัญโซชายันอยากให้คาวานี่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อ อยู่ต่อเลยได้ไหมกุนซือโอเลกุนนาร์โซชานะครับบอกเองต้องการให้เอดินสันคาวานี่อยู่กับปีศาจแดงต่อไปพร้อมบอกว่าจนถึงณตอนนี้ตนพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อจะเกลี้ยกล่อมให้คาวานี่ไม่ย้ายไปไหนด้วย โอเลกุนนาร์โซชานะครับกุนซือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดสโมสรแห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกยืนยันชัดเจนว่าตนอยากให้เอดินสันคาวานี่เอลมาทาดอร์กองหน้าคนดังอยู่กับทีมต่อไปหลังจากที่คาวานี่เพิ่งทำ2ประตูจนช่วยทัพปีศาจแดงเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเอาชนะ IS โรม่า6-2 ขาดไม่ขี่ไส้ลวดในเกมยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาก็ไม่รู้ไปโกรธใครมาถึงยิงได้ถึงขนาดนี้ โดยนักเตะชาวอุรุกวัยเพิ่งมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปีก่อนโดยเซ็นสัญญาอยู่กับทีมจนถึงช่วงซัมเมอร์นี้นะครับพร้อมกับมีออปชั่นที่ขยายสัญญาเพิ่มอีก1ปีหากทั้งสองฝ่ายยินยอมร่วมกันแต่ช่วงที่ผ่านมาก็มีกระแสข่าวลือว่าเอลมาทาดอร์เอดินสันคาวานี่ต้องการย้ายออกจากทีมเพราะมีปัญหาในเรื่องการปรับตัวการใช้ชีวิตในเกาะอังกฤษโดยทีมที่เขาอยากย้ายไปอยู่ด้วยก็คือโบคาจูเนียร์ซึ่งเป็นทีมโปรดของเจ้าตัวตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็ก โดยโซชาเปิดเผยว่าเขารู้ถึงความรู้สึกของผมเป็นอย่างดีเขารู้ว่าผมอยากให้เขาอยู่ที่นี่ต่อเอดิสันเป็นคนดีมากๆเขาเป็นมากกว่าแค่จอมยิงถล่มประตูเขาวิ่งหาช่องได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นศูนย์หน้าและเป็นจุดศูนย์กลางของทีมและทำให้คนอื่นเข้าสู่เกมได้เขากำลังชดเชยจากช่วงเวลาที่ต้องอดช่วยทีมและผมก็เข้าใจเขามากๆก็หวังว่าเราจะได้เห็นเขาอยู่ต่ออีก1ปีนะ ผมกำลังทำอย่างดีที่สุดในการเกลี้ยกล่อมให้คาวานี่อยู่กับทีมต่อผมสัญญากับเขาเอาไว้ว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดจะต่างออกไปจากเดิมเมื่อมีแฟนๆเข้ามาชมเกมในสนามเขาต้องพยายามได้รับความรู้สึกแบบนั้นด้วยการอยู่กับทีมของเราแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสถานที่ที่พิเศษที่จะใช้พักอาศัยแน่นอนว่าค่ำคืนแบบนี้ทำให้เราหวังจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้รวมถึงหวังว่าจะได้เห็นภาพเขาอยู่ที่นี่ต่อไปอีก1ปีนะฮะ บรูโน่เผยตั้งเป้ายิงเท่าไหร่หลังพึ่งสัตว์เบิ้ล วางเป้าหมายไว้สูงบรูโน่ เฟอร์นันด์นะครับมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุตนคาดหวังว่าซีซั่นนี้จะทำประตูได้เกิน 32 ลูกเพื่อเป็นการแสดงเห็นถึงการพัฒนาที่ดีของตัวเองหลังจากที่เขาเคยยิงไปถึง 32 ลูกภายในซีซั่นเดียวตอนที่อยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนบรูโน่ เฟอร์นันด์นะครับกองกลางคนเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่าตนได้ตั้งเป้าที่จะทำประตูให้ได้เกิน 32 ลูกในฤดูกาลนี้เพราะตนต้องการทำผลงานให้ดีขึ้นเรื่อยๆอยู่เสมอบรูโน่เพิ่งทำไป2ประตูกับ2แอสซิสต์ในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่ทัพปีศาจแดงเอาชนะ RS โรม่า 6-2 ส่งผลให้ฤดูกาลนี้เขาทำประตูจากการลงเล่นในทุกรายการไปถึง 26 หน่วยพร้อมกับทำแอสซิสต์ได้ถึง 16 ครั้งอีกด้วย หลังโดนถามว่าระหว่างการให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาเปิดเผยว่าเขาคิดว่าตัวเองจะทำประตูในการนี้ได้เยอะขนาดนี้หรือไม่นั้นบรูโน่ก็ตอบว่าก่อนหน้านี้ผมเคยตั้งเป้าเอาไว้ 32 ประตูตอนเล่นให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนดังนั้นผมจึงคาดหวังว่าตัวเองจะยิงได้เยอะกว่านั้น เป้าหมายของผมในทุกครั้งก็คือการทำให้ดีที่สุดขึ้นอยู่เสมอแน่นอนว่าเป้าหมายของผมในด้านส่วนรวมในตอนนี้ก็คือการคว้าแชมป์มาครอบครองให้ได้เหมือนทุกครั้งและทุกคนก็รู้ดีแต่เป้าหมายในเรื่องเฉพาะตัวก็คือผมต้องการพัฒนาขึ้นอยู่เรื่อยๆในทุกรายการหรือทุกฤดูกาลผมคิดว่าผมเคยยิงได้ถึง32ลูกในฤดูกาลเดียวมาก่อนแล้วก็ผมก็จะสามารถทำให้มันดีกว่านั้นได้ ผมรู้ดีว่ามันเป็นตัวเลขที่สูงแต่ทำไมมันถึงจะเป็นไปไม่ได้ล่ะครับถ้าคุณฝันเกี่ยวกับมันและสู้เพื่อสิ่งนั้นแล้วก็คุณก็มีโอกาสที่จะทำมันได้ผมตั้งหน้าตั้งตาพัฒนาตัวเองในด้านนั้นต่อไปและพยายามทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆรวมถึงพยายามแอสซิสต์ให้มากกว่าเดิมอีกด้วยผมเคยทำแอสซิสต์ต่อฤดูกาลได้เยอะที่สุดจำนวนถึง20 ครั้งผมไม่รู้หรอกว่าซีซั่นนี้ผมจะทำได้เท่าไหร่แต่ผมต้องการไปถึงระดับนั้นให้ได้อีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่30 เมษายนครับ